มาเบิ่งน้ำค่ะ น้ำได้ขึ้นมาทางนี้แล้ว รู้สึกว่าน้ำมื้อนี้ขึ้นมาแห้งเติบค่ะ นี่ค่ะ น้ำมาในคลองมาทางห้วยทับทันขึ้นมา นี่กับ เสียงคนมาดง อันนี้เป็นร่องรอยของคนเอาเห็ดไปให้เขาเขี่ยเห็ด ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำ เมื่อก่อนมายังบ่ทันขึ้นมาปานนี้ นี่รู้สึกว่าน้ำขึ้นแห้งเติบ นี่ค่ะ น้ำมาจากห้วยทับทันนี่ค่ะนี่ มาฝั่งนี้ แถวนี้ก็ น่าจะเป็นป่าเห็ด แต่ว่าน้ำท่วมแล้ว น้ำท่วม น้ำขึ้นแห้งเลยปีนี้ไปเบิ่งทางนั้น นี่ มันจะเป็นของบางนี่ กด น้ำได้ขึ้นมาแห้ง เห็ดละโงก ไข่มัน อืบ อือ
ถอดแมสก่อนแล้วก็ไปเบิ่ง
โอ้ย <laughs> คนพามา
เบิ่งน้ำครับพี่น้องครับโอ้น้ำน้ำห้วยขึ้นแห้งครับเนี่ย
เอ้า คือว่าเสียงหลง ไหลเฉียวอีกต่างหาก
น้ำห้วยขึ้นย่างคักครับ ท่วมบ่เนาะยันจะท่วมนั่น ครับบนฟังศรีสะเกษครับตอนนี้ฟังสุรินทร์ครับ
ฝั่งสุรินทร์ทางพี่
สะพานเฉลิมพระเกียรติ สร้างขึ้นพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นี่ครับสะพานเฉลิมพระเกียรติ
เบิ่งน้ำ
ระหว่างศรีสะเกษกับสุรินทร์
ศรีเกษ
คนกับบ้านนอกจะมาตอนนี้ครับบ้านมกเตา
บ้านมกเต่าแม่นบ่ มาฟังนี่ โอ้น้ำไหลแห้งคักเลย อ่ะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ